สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมมีข่าวดีมาบอก บัตรคนจนเติมเงินเพิ่ม หนึ่ง ตุลานี้ ห้าร้อย บาท ชัวร์แน่นอน นางสาวไตรศุลี ไตรสรณกุล รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เห็นชอบโครงการรักษาระดับการบริโภคภายในประเทศ โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะเพิ่มวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคให้แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน จำนวน ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน ส่งผลให้ผู้มีรายได้น้อยจะมีกำลังซื้อเพิ่มขึ้นตามนโยบายของรัฐบาล โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ กลุ่มที่หนึ่ง รายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปี ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เข้าข่าย สามจุดหก ล้านคน ปกติได้รับวงเงินซื้อสินค้าอยู่ที่ สามร้อย บาทต่อเดือน จะเพิ่มเป็น แปดร้อย บาทต่อเดือน กลุ่มที่สอง รายได้เกิน สามหมื่น บาทต่อปี ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เข้าข่าย สิบจุดสาม ล้านคน ปกติได้รับวงเงินซื้อสินค้าอยู่ที่ สองร้อย บาทต่อเดือน จะเพิ่มเป็น เจ็ดร้อย บาทต่อเดือน โดยเริ่มโอนเงินเข้าบัญชีกับผู้ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยจะโอนเงินเพิ่มงวดแรกในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม งวดที่สอง วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และงวดที่สาม วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หวังว่าเพื่อนๆคงจะมีความสุขกับโครงการเพิ่มเงินบัตรคนจนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตาม ขอบคุณเพื่อนๆที่แชร์ต่อ ส่วนเพื่อนใหม่กรุณาช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกๆคน